ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น 1 ค่ำ เดือน 8 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน จะมีความกระตือรือร้นในงาน และสามารถเดินหน้าวิ่งเต้นงานต่างๆที่ตั้งใจไว้ ได้ประสบความสำเร็จดังใจ ผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการออกไปอีก หรือเปิดกิจการใหม่ คุณมองการไกลและมีวิสัยทัศน์ที่ดี การเงิน เงินที่ได้ในวันนี้จะเป็นเงินจากความอุตสาหะของคุณเองทั้งสิ้น ไม่พึ่งดวงหรือโชคใดๆ หากคาดหวังเงินในทางใดไว้ แล้วยังไม่ได้สมดังหวัง ให้เข้าใจไว้เลยว่า ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้ หรือคุณอาจจะยังขยันและทุ่มเทไม่มากพอนั่นเอง วันนี้ไม่ว่างานใดทำมากได้มาก หากขี้เกียจก็ไม่มีเงินเข้าค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักที่ลุ่มลุ่มดอนดอนจะทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยใจ อยากจะปลีกตัวออกจากความวุ่นวายในครอบครัว ให้ระวังสุขภาพของตนเองให้ดี เพราะมีเกณฑ์จะเกิดความเจ็บป่วย ถ้าไม่รีบรักษาจะเรื้อรังได้ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้เหมาะกับการเปิดกิจการใหม่ จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่และลูกค้า มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากงานที่ทำในทุกแขนง งานที่ค้างค้างมานานจะสำเร็จสมประสงค์ในวันนี้ การเงิน ถึงแม้การเงินของคุณจะไม่โดดเด่น แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ คุณรักษาสมดุลในเรื่องรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดี วันนี้ใครจะมาหลอกหรือโกงคุณคงจะยาก เพราะคุณรู้เท่าทัน และไม่ถูกกิเลสความโลภครอบงำง่ายๆ ความรักและครอบครัว มีความกังวล หดหู่ จนถึงขั้นสิ้นหวังในเรื่องความรัก บางคนจะเกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขในครอบครัว ทำให้คุณคิดมาก จิตใจเศร้าหมองได้ คู่ที่มีปัญหากัน หากปะทะกัน ก็มีเกณฑ์จะรุนแรงถึงขั้นเลิกรา ขอให้หลีกเลี่ยงค่ะ ส่วนคนโสด คุณนึกน้อยใจในชะตาชีวิต เข้าใจไปเองว่าไม่มีใครรัก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คุณแข็งแกร่ง ทำงานฉายเดี่ยวแบบไม่กลัวใคร ไม่ง้อให้ใครต้องมาช่วยเหลือ บางคนจะได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่นที่ไม่คุ้นเคย แต่คุณก็ไม่ถอย งานวันนี้เหน็ดเหนื่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ด้วยความมุ่งมั่นจริงจังของคุณ การเงิน คุณโดดเด่นในด้านการเงิน ทำเงินได้มาก และยังสามารถใช้เงินทำงาน เพิ่มรายได้มากขึ้นไปอีก วันนี้อาจมีโชคจากผู้ใหญ่เพศชายที่มีบุคลิกอบอุ่น มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือเรื่องเงินสูง ความรักและครอบครัว ให้ระวังคนในครอบครัวจะป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุ การทะเลาะเบาะแว้งกัน จะทำให้เรื่องบานปลายใหญ่โต อย่าประชดประชัน หากคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ให้อยู่ห่างกันก่อนสักพัก ส่วนคนโสดไม่เหมาะกับการตัดสินใจเลือกใครเข้ามาในชีวิตในวันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณเด็ดขาด เคร่งเครียด งานใดๆที่คุณจับในวันนี้จะต้องออกมาดีที่สุด ความกดดันทั้งหลายจึงอยู่กับผู้ร่วมงานของคุณ บรรยากาศในการทำงานค่อนข้างจะตึงเครียด แต่งานจะออกมาอย่างโดดเด่นและสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน วันนี้การเงินของคุณติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง แถมยังหาทางออกให้กับสถานการณ์อย่างยากลำบาก งดการลงทุน ให้กู้ยืม หรือเซ็นสัญญาใดๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาตามมาได้ ความรักและครอบครัว คนโสดยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เพราะคุณเจ็บมาเยอะ ทำให้ไม่ไว้ใจในเรื่องความรักเท่าใดนัก แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นใจ เพียงแต่อยากจะศึกษากันนานๆ ส่วนคนมีคู่ คนรักของคุณจะสร้างความอึดอัดใจให้ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ให้นิ่งๆไว้ก่อน สถานการณ์จะคลี่คลายไปเอง สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ผู้ที่ประกอบอาชีพแพทย์ ครูอาจารย์ หรือผู้เชี่ยวชาญ หรือค้าขายเกี่ยวกับพุทธพาณิชย์ จะโดดเด่นดีมาก เพราะคุณทำงานด้วยคุณธรรม และใจที่มีเมตตา มีเกณฑ์ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำเกี่ยวกับจิตวิญญาณ หรือองค์กรเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน ส่วนอาชีพอื่นๆ ก็จะได้มีโอกาสทำความดี และช่วยเหลือผู้อื่นในวันนี้ การเงิน มีเกณฑ์จะได้เงินจากผลกำไรจากงานที่เกี่ยวกับการบันเทิง จัดงานเลี้ยง นักแสดง และงานที่ต้องพบปะสังสรรค์ วันนี้จะหาเงินง่าย ญาติมิตรเพื่อนฝูง มีส่วนช่วยในการเงิน และการสร้างผลประโยชน์ในระยะยาว ความรักและครอบครัว คุณรู้สึกอึดอัดจากการถูกบังคับให้อยู่ในกรอบ จากคนรักหรือผู้ใหญ่ อยากจะหลุดออกจากสถานการณ์ที่กดดัน คนโสดจะถูกใบสั่ง หรือกดดันให้ต้องเลือกคนที่คุณไม่ได้รู้สึกผูกพัน และรู้สึกเหมือนไม่มีทางออก สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ระหว่างเรื่องการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน คุณมักจะดื้อแพงและไม่ยอมคน จึงทำให้ดูเหมือนก้าวร้าว ปีนเกลียว ทำให้ไม่ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เท่าที่ควร การงานของคุณจึงยังไม่ก้าวหน้า และติดติดขัดขัดได้ วันนี้ควรเข้าหาผู้ใหญ่อย่างอ่อนน้อม อย่าให้เกิดความบาดหมาง กินใจกันได้ จะเป็นการดีค่ะ การเงิน เงินที่เข้ามาในวันนี้จะเป็นเงินที่ได้จากการรับบริจาค การช่วยเหลือจากองค์กรต่างๆ และคุณก็เป็นผู้จัดการการเงินเหล่านั้น เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอีกทอด วันนี้มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินอีกด้วย ความรักและครอบครัว ความรักที่เหมาะสมกำลังเดินทางมาหาคนโสดที่ต้องอยู่อย่างเหงาๆมานาน คุณจะได้รับความสนใจ มีเสน่ห์มาก มีเกณฑ์พบกับคนที่มีฐานะทางสังคมที่ดีกว่าเข้ามาเป็นคู่ใจ ส่วนคนมีครอบครัวแล้วจะได้มีการเดินทางร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเชื่อฟัง ความอ่อนน้อม และโชคจากคนใกล้ตัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล 1:30 น.ถึง 3 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานตรงหน้ามักจะไม่เป็นไปดังใจ เมื่อเกิดความผิดพลาด คุณมักจะเสียขวัญง่าย ทำให้ไปต่อไม่ได้ เมื่องานไม่เดิน จึงเกิดปัญหาขึ้นตามมาอีก วันนี้เป็นวันที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านความกลัว ความวิตกกังวล และความเศร้า เพิ่มพลังบวกให้ตัวเอง แล้วลงมือทำ มิฉะนั้นจะเสียการเสียงานได้ค่ะ การเงิน คุณจะได้รับรายได้จากงานใหม่ งานพิเศษ การเงินเริ่มดีขึ้น บางคนจะสามารถสร้างรายได้จากความคิดสร้างสรรค์ หรืองานอดิเรกที่ตนรัก หากรอเงินอยู่ มีเกณฑ์จะได้รับเงินตามที่หวังสูง อาจมีโชคทางการเงินจากการเดินทางในอีกทางหนึ่งด้วย ความรักและครอบครัว ความรักสดใส สุขสม และเต็มไปด้วยความห่วงหาอาทรกันและกัน ยิ่งเป็นคู่ข้าวไหมปลามัน จะตัวติดกัน เห็นโลกเป็นสีชมพู คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักแบบผูกพันกันอย่างลึกซึ้งทางใจ ตั้งแต่แรกเห็น แถมยังมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาจีบหลายคนในวันนี้อีกด้วยค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมอำนาจ วาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน หากวันนี้ได้เริ่มงานใหม่ คุณจะเลือกงานที่ไม่ค่อยมีความเสี่ยง ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องงานอย่างที่คุณพอใจ คุณกระตือรือร้นดี อยากจะแสดงฝีมือ พิสูจน์ตนเอง คนที่เป็นนายจ้างจะได้ลูกจ้างที่ดีในวันนี้ การเงิน เงินลื่นไหลดีมาก ทั้งไหลเข้าและไหลออก คุณจะมีโชคทางการเงินแบบคาดไม่ถึง งานใดๆที่ทำมานาน และมีความคาดหวังในเรื่องรายได้ วันนี้จะสมหวัง ธุรกิจส่วนตัวทุกแขนง จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้เด็กๆในครอบครัวจะให้โชค เป็นศูนย์กลางแห่งความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว บางคนจะได้กลับไปพบเพื่อนเก่า หรือญาติพี่น้องที่ไม่ได้พบกันมานาน มีความสุขยินดีในการพบปะ คนโสดอาจได้กลับไปพบกับคนที่เคยฝันถึง และมีหวังจะได้คบหากันอีกด้วย สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ